โดนแบนไปเลย
เดี๋ยวช่วยมันรู้ไป นี่ครับ ต้นนี้ไม่สูงเท่าไหร่ครับอาจารย์ย่องเงียบขึ้นไปเลยครับ นั่นครับฟันทางมะพร้าวใหญ่เลยครับแต๊กแต๊กแต๊ก โอ้ยคมไม่คมไม่รู้ครับ โอ้ ชิบเลยครับฟันชิบชิบ ขาดสะบั้น เดี๋ยวมารับชมกันครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับต้นนี้ไม่ได้ซูมมานานแล้ว ว่ามันจะเป็นยังไงต้นนี้พอซูมได้ครับ
ขยายหน่อย
มันสูงจัด ต้นนี้ก็อยู่ประมาณ100 พวาครับ อีกนิดเดียวก็จะไปคุดเดี๋ยวไปนั่งเมฆแล้วครับ ถ้าเมฆลอยมาเฉียดเนี่ยอาจารย์ ขึ้นลงไอ้นั่นได้เลยครับนั่งเมฆลงมาลงได้เลยครับโอ้โหสูงมาก นี่ก็ท่านผู้ชมเดี๋ยวชมให้ดู โอ้โหเป็นไงครับ นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับนี่โอ้โหซูมกันติดๆเลย นี่ครับ ท่านผู้ชม ซูมกันติดๆเลยนี่ครับเกาะกันติดชีวิตเลย อาจารย์แก๊กๆครับ
ได้
นั่นครับนี่ครับเป็นไงครับอาจารย์เกี่ยวอันแล้วครับเกี่ยวโลกครับ นั่นเป็นไงครับร่วงมาทีละลูกสองลูก นี่ครับ
ว้าวแล้ว
เป็นไงครับนี่ซูมให้ติดๆกันเลยนะครับ
โอ้แบบต่อเนื่องโอ้โห
ลังลงลังกระลอกมาลอยมาเลยครับ
ลังลอยมาเลย
ลงกระลอกอยู่ไม่ได้ครับหนูเนอเพนกระเด็นเลยครับ
ร้องต้องหนีเลย
ก็
ไม่มีบ้านอยู่แล้ว
บ้านไปแล้วครับท่านผู้ชมบ้านกระลอกกระเด็นเลยครับ
กระลอกกลับมาบ้านหายไปแล้ว
บ้านเวิร์นไม่มีอยู่กันเลยครับเจออาจารย์เข้าไป
บ้านพังหมดเลย
หรือโล่งเลยครับนั่นเลยครับ
โอ้โหเรียบร้อยบ้านกระลอกแล้ว
เป็นไงครับ แน่นอนครับ น่าตรงเลยครับ อาจารย์ให้แก๊ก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 เลยนะครับเนี่ย ลอยลงมาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหไปติดต้นไม้เลย
ติดแล้ว
มาครับ
โอ้ย
แน่นอนครับท่านผู้ชม นี่ครับซูมติดกันเลยอ่ะ
ลมแรงด้วยนะหนู
สูงอะ
โยกได้เลย
ต้นไม้ที่โยกให้วาบวาบแล้วอาจารย์เราก็ไม่เคยหวั่นครับเพราะเรามีร่มชูชีพครับ
ดูที ตรงอยู่ตรงไหน
พร้อมเรากดครับพอลงมาปุ๊บอาจารย์เขากางร่มชูชีพลงเลยครับ เพราะเราทีมงานเราเตรียมพร้อมไว้เสมอ
พร้อมเลยทิ้งดิ่งลงมาเลย
ครับมันมีร่มชูชีพผมกดแบบเรือบินสละเลยครับเขาบอกสละก็กดชูชีพเลย นี่ครับโอ้โหทีเดียวขาดครับโอ้โหแน่นอนเป็นไงครับท่านผู้ชม
หมดไหมครับ อาจจะไม่เหลือ
หมดแล้วนะครับท่านผู้ชม จะ
อาจจะหมดยอดนะ
ครับหมดแล้วครับอาจารย์ก็ถอยลงแล้วนะครับ อาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วนะครับโอ้โหเป็นไงครับนี่ครับเกาะติดติดกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ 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 อาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วครับ ท่านผู้ชม นี่ครับอาจารย์ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับทุกท่าน นี่ครับอากาศเย็นอากาศพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ จากที่มันขมุกขมัวครับ ฝนมันจะตก อากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับโอ้โหนี่ครับพอเพียงจริงๆครับ ปึ๊ดเลย เรามาส่วนพอเพียงนะครับพอนี่ครับปลูกหญ้าครับคุมหน้าดินไว้ครับกัดความชุ่มชื้นไง มะพร้าวมันจะได้ดกครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับพืชคุมหน้าดินเดินแนวพอเพียงครับนี่ครับไม่ต้องกลัวครับ สวัสดีครับยามเช้าๆนะครับ นี่ครับ ที่ริมบึงคลองริมบึง สวัสดีครับ